สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้พี่จะพาไปรับของฟรี สอง อย่างนะคะ เราก็จะอยู่กันใน map ของ Solar Punk Simulator นั่นเองนะคะ เมื่อน้องเข้ามาให้กดกระเป๋านะ มันจะมีของในกระเป๋าของเราก็คืออันนี้นะคะ ให้เราวิ่งไปตรงด้านขวานะคะ หรือว่าตามลูกศรเขาเลย ก็คือตรงนี้มากดตรง E นะคะ กด E ปุ๊บเราก็จะสุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ นี่สัตว์เลี้ยงเอาไว้หาของในแมปนี้นะคะ นี่เราได้มาหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เขาเป็นการสอนเบื้องต้นนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเล่นแบบพี่เลย <laughs> จากนั้นนะคะก็จะได้สัตว์เลี้ยงมาใช่ไหมแล้วเราก็วิ่งไปตรงนี้อ่ะตามลูกศรเขานะคะ ก็คือให้ลองคลิกนะคะ คลิกไอ้ที่แท่นเนี้ยแท่นอะไรไม่รู้อ่ะเออ มันก็จะเก็บถั่วนะคะ เราจะต้องเก็บให้ได้ สองพัน เห็นไหมเอ่ย ตรงประตูสีฟ้าๆตรงนู้นนะ เราต้องเก็บให้ได้ สองพัน เพื่อที่จะเปิดประตูนั้นก็คือการคลิกไปที่ของที่มันอยู่ในแบบเนี้ย พวกอะไรที่มันอยู่แบบเนี้ยนะคะ เออจออะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นธีมอวกาศนั่นเองนะคะ เป็นหลอดแก้วอะไรพวกนี้เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็เก็บสะสมถั่วนะคะ ไม่รู้เรียกอะไรเรียกถั่วแล้วกันนะ ถ้าเราอยากได้ตัวเพิ่มเราก็มาตรงนี้รู้สึกว่าจะใช้หนึ่งร้อยถั่วใช่ไหมในการสุ่มหาสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยเราตีนั่นเองนะ เนี่ยกดไปที่คลิกแท่งอันเนี้ยนะคะ มันก็จะช่วยตีนะคะ เราก็วิ่งเก็บเก็บถั่วไปนะคะนี่แล้วก็อย่าลืมกดกล่องด้านบนด้วยนะคะ เป็นกล่องของฝันนะคะ เวลานับถอยหลังครบก็กดเลย จะได้ถั่วได้เพชรด้วยนะคะ ตอนนี้พี่มีถั่ว สองพัน แล้วก็มาเปิดประตูเลยนี่ พอเปิดปุ๊บนี่คือได้ของฟรีแล้วนะ เออไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่านะคะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้ของพี่เปิดปุ๊บพี่ได้ของฟรีเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวกัน นี่นะคะ ของฟรีอันแรกก็คืออันนี้นะ นี่ได้แล้วนี่นะเหมือนปลาเลยเหมือนปลาปักเป้าเลยนะคะ <laughs> จริงๆมันเป็นเอ่อยานั่นเองนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลองใส่ทีเดียวนะคะ ก็ต่อมาก็เรามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเหมือนที่คราฟสัตว์เลี้ยงให้มันเป็น up level นั่นเองนะ อันนี้พี่มีน้อยนะคะ มีสีเขียว เอาสีเขียวสามตัวมาลอง มันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ก็ confirm ไปมันก็จะได้ตัวสีทองมาตัวหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็เอามาใส่ด้วยอย่าลืมมาใส่นะ ก็คือกดไปที่กระเป๋าเรา แล้วก็ติ๊กให้มันเป็นสีเขียวนะคะ มันก็จะออกมานะ มาเพื่อช่วยเราเอ่อทำลายของนะคะ เพื่อจะได้แตกมาเป็น <laughs> ถั่วนั่นเองนะ มันมันคือถั่วบอกทุกคนพี่มองมันเป็นถั่วพี่ขอเรียกถั่วแล้วกันนะคะ ก็เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะต้องใช้ประตูต่อไปเนี่ย สี่พันห้าร้อย ถั่วนะคะ นี่อ่ะพี่ครบแล้วนะ พี่ข้ามคลิปมาเลยนะคะ นี่เปิดแล้วนะคะ สี่พันห้าร้อย นะคะ จากนั้นก็จะเห็นเอ่อเครื่องหมายตกใจด้านหน้านะคะ เราก็ต้องวิ่งเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะใช้เอ่อใช้คริสตัลห้าร้อยนะในการซ่อมแซม อันนี้ก็คือของที่เราได้เมื่อกี้นะคะ จริงๆพี่ว่าเราจะต้องมาซ่อมตรงนี้ก่อนนะ เราถึงจะได้ของฟรีนะ แต่ว่าพี่ได้ตั้งแต่เปิดไอ้ประตู สองพัน แล้วนะ อ่ะ มาดูต่อมานะคะ ทำต่อเลยนะคะ เพื่อไปเอาของชิ้นต่อไป เรากดที่ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นรูปยานเล็กๆนะคะ ก็กดนะคะ ใช้ สองร้อยห้าสิบ คริสตัลในการเปิดนะคะ แล้วก็กด Solarpunk นะคะ แถบสีฟ้าๆนะคะ มันจะพาเรา teleport มาตรงนี้นะ ก็ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านู้นประตูต่อไปก็คือ สา หมื่นสามพันห้าร้อย ถั่วนะคะ ใช้เวลาเล่นสักพักเลยนะ ทุกคนก็ใช้เวลาเล่นนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้รับของชิ้นต่อไปนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ วิธีสะสมถั่วก็คือมาเก็บของในแมปนะคะ ก็คือพวกหลอดแก้วหรือว่าจออะไรพวกนี้นะคะ อันนี้มีการ เอ่อ ทำให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงอัพระดับด้วยนะ ต้องใช้ สองพัน ถั่วนะ เออ ใช้ สองพัน ถั่วแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีผมตรงกลางแบบนี้นะ พี่เปลี่ยนมาแล้วนี่นะคะ เอามาลองใส่ดูนะคะ ก็อย่าลืมติ๊กนะคะ ให้มันเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่นะคะ แบบนี้ ตอนนี้พี่ก็ข้ามคลิปนะคะ พี่ก็เอาไปอัพเก็บมาหมดแล้วนะคะ เป็นหัวพังหมดแล้วนะคะ ถั่วพี่ใกล้จะครบ สามหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เปิดเลยนะคะ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ถั่วนะคะ อ่ะ จากนั้นก็กดใช้ สามหมื่นสามพัน นี่เปิดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปตรงด้านซ้ายมือนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงที่เป็นแท่นๆแบบนี้นะคะ ก็ไปเลย ให้น้องๆกดไปที่รูปแม่เหล็กอันแรกนะคะ กดบวกนะ มันจะกลายเป็นรูปแม่เหล็กด้านขวามือ แล้วก็กดอัปเกรดด้านล่างนะคะ ใช้คริสตัลนะคะ ห้าร้อย นะคะ แล้วก็พันสองพันห้า อัพไปเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะได้ของฟรีแล้วแหละ เห็นมันขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ขออัพให้มันเต็มไปเลยแล้วกันนะคะ จากนั้นให้น้องๆออกเกมนะคะ แล้วก็เข้าเกมนี้ใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้รับของชิ้นนี้นะ นี่ได้รับของแล้วนะคะ เมื่อเราเข้ามาอีกรอบนะคะ ได้รับแล้ว ไปดูของที่เราได้รับกันนะคะ นี่นะคะ ของชิ้นที่สองที่เราได้รับนะคะ ก็เป็นหัวดาวเคราะห์แบบนี้นั่นเอง ไปลองใส่กันนะคะ ของชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นยานอวกาศนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ นี่นะคะ หมุนรอบๆนั่นเหมือนปลาปักเป้าจริงๆนะบอกเลย พอวิ่งก็เหมือนปลาเลยทุกคนดูดิ อันนี้เป็นยานอวกาศนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือหัวดาวเคราะห์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มีรูปดาว มีรูป เอ่อ อะไรอุกกาบาตหรือเปล่านะ ล้อมๆรอบก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เอามาเป็นแทนหัวเลย ของสองชิ้นนี้นะคะ ก็รับไม่ยากเลย แต่ว่าใช้เวลาในการเล่นนิดนึงนะคะ ว่างแล้วก็อย่าลืมมาทำกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปต่อไปด้วย คลิปนี้ก็ไปละจ้า